2,900วันนี้ครับ ดินทองดีไตเซ็ต ครับ7เซตนะครับ
สวัสดีค่ะดีที่เริ่มต้นกับชุดพิเศษค่ะ
เป็นก้าว
ชุดพิเศษของ tdk International นั้นประกอบด้วย ต้นกล้าไม้ฮวงหัวลี่จำนวน 30 ต้นนะคะ แล้วก็ดินทองดี 3 ถุง ไฮไลท์พิเศษเลยค่ะ นี่เลย ทีดีโกรอีก 1 ขวดนะ
เจ็บ
รวมแล้วทั้งหมดในวันนี้ที่เห็นเป็นจำนวน 7 เซตนะคะ คูณ 210 ต้น โอ้โห มากมายเรียงรายเลยค่ะนำโดยท่านผอ.จิรพงศ์ศรีหบุตร และก็พี่หมอสุพิศลาศรีหบุตรค่ะ ท่านเป็นอดีตข้าราชการบำนาญนะคะ สังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เกษียณในตำแหน่งที่ผอ.รพสต.ตำบลกู่
ตำบลโกครับ
อำเภอปางกู่ค่ะ ฝากพี่น้องเรานิดนึงค่ะ มั่นใจและเชื่อมั่นกับไม้ฮวงหัวลี่อย่างไรบ้างคะ
ครับก็คือ จากที่ได้ดูแล้วก็คือต้นไม้ เป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกอันนี้ก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องในเขตตำบลกู่อำเภอปรางกู่ตอนนี้กำลังขยับปลูกขึ้นเรื่อยๆนะครับคิดว่าอนาคตข้างหน้าเขตอำเภอปรางกู่ก็คงจะนะครับเต็มทุกหมู่บ้านนะครับ
ทุกต้นนะครับ
มั่นใจเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับใน
ขอได้
ทุกๆที่นะครับ ได้หันมาปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับเพื่อการส่งออกนะครับเพื่อจะได้มีอนาคตที่ดีนะครับเศรษฐกิจก็จะดีครอบครัวก็จะมีความสุขในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะเป็นเกษตรกรยุคใหม่ ที่วันนี้เราจะพลิกพื้นแผ่นดินของเกษตรกรเราค่ะ MOU ตั้งแต่ 10 ต้นขึ้นไปนะคะ รับซื้อคืนประกันราคากิโลกรัมละ 500 ถึง 5,000 บาท ตั้งแต่ 10 ต้นขึ้นไปท่านจะได้ใบ
ปลูก 8 ถึง 10 ปีเท่านั้นค่ะ
MOU แบบนี้เลยนะคะ
เอ
รถเท่มากเลยค่ะ เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดแล้วจ้ะ บ๊ายบาย